ไม่เห็นแล้วเนาะ ครับ คนนี้นะครับ เป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่า ถ้าพูดตรงๆก็ให้ความมีความสำคัญมากในโลกนี้นะฮะ โอ้นะครับ ดูครับงานที่เขาทำมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญอย่างใหญ่หลวงนะครับ ผมก็มาจากทีมงานคนค้นคนนะฮะวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์กับ ท่านผู้นี้นะฮะ <laughs> สังเกตดูหน้าของท่านนะท่านจริงจังมากเวลาท่านทำงานนะฮะ ดูนะครับ การเลื่อยของท่านท่านมีเทคนิคการเลื่อยที่ไม่เหมือนใครนะ มือหนึ่งจับไว้นะสังเกตขาข้างหนึ่งเขานะขาหนึ่งเหยียบไปขาเลื่อยเขา แกดูหน้าเขา เขาเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากนะครับ ครับ แต่ตอนนี้เขาทำงานมา ร่วมจะ10 ปีแล้วนะครับ10 ปีร่วมๆแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> อนาคตของเขา
ถ้าเป็นเสือก็เสือตัวที่11ครับ
ครับผม อนาคตของเขาตอนนี้ บอกตรงๆว่า เป็นบุคคลที่น่าอันตรายอย่างมากนะฮะในทางด้านเศรษฐกิจนะฮะ เขาอาจจะเป็นเสือเศรษฐกิจนะฮะอนาคตเขาจะเป็นคนที่11ของประเทศนะฮะ ไม่ใช่ร่ำรวยนะครับ แต่เป็นคนที่หน้าตาดีครับดูครับ สังเกตนี้เขาใช้สองขาครับ การทำงานของเขานี่ครับ จะทำให้เขามีความสำเร็จในชีวิต ซูมดูไข่ก่อน ไข่ตรงไหนครับไข่ โอ้ใหญ่ใหญ่นะดูครับเนี่ยธรรมดานะครับธรรมดา